ที่มาช่วยเหลือเท่าไหร่เขาก็ไม่เห็นด้วยกลับตอบโต้เรา กลับมองเห็นว่าเราไปเกี่ยวข้องไป อันนี้กลับเห็นตรงกันข้าม อันนี้แหละ ความทุกข์ของบุคคล ผู้ที่เมตตาและผู้ที่กรุณาสงสารคนอื่น ถ้าจิตใจหลักฐานไม่มั่นคงก็ พังทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นถึงขั้นนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ เจริญอุเบกขา อุเบกขานี่ลักษณะที่เราสวดที่ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม กรรมสโกมิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรโนอันนี้องค์เมตตาองค์อุเบกขานะนี่เราต้องรู้จักที่เราสวด ทีนี้ที่เราสวดที่ว่าสัพพทุกขาปมุจจันตุ นี่ <coughs> นี่ให้พ้นจากทุกข์ในองค์กรุณาเนี่ย ทีนี้องค์ พลอยยินดีก็มันก็ อยากปราศจากสมบัติที่ตนได้แล้วอันนี้องค์มุทิตา รัตสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ อันนี้เป็นองค์ ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นยินดีเพื่อกำจัดกิเลสของเราอิจฉาคนอื่น บางคนเนี่ยชอบอิจฉาในคนอื่นได้ดีแล้วกันนี่แหละขาดคุณธรรมคือพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีเพื่อกำจัดกิเลสของเราที่ว่าอิจฉาคนอื่น เห็นคนอื่นได้ดีทนอยู่ไม่ได้ ที่เราสวดแปลในธรรมะที่นำมาสวดเนี่ยเราไม่ใช้ได้นะ ถ้าเราเอามาภาวนาได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ไม่จำเป็นต้องมากแต่ธรรมะที่เราจำได้ทั้งอรรถทั้งแปลแล้วเราก็ นำมาภาวนาพิจารณาความลึกซึ้ง ของธรรมะแต่ละอย่างละอย่าง แต่จิตของเรายิ่งสงบยิ่งละเอียดแล้วเราพิจารณาลึกซึ้ง เราสามารถปฏิบัติได้ถึงพระนิพพานได้ เหมือนกับที่พาสวด ทั้งหมดนี่ก็ล้วนแต่การวิจัยเรื่อง เหมือนกับยังโคเมกายโยก็วิจัยในรูป ในกองรูป เยดุขังนภจานันตินั่นเรื่องอริยสัจนั่น เรื่องอริยสัจธรรม ถ้าเรามีโอกาสนำมาใช้ประกอบกับจิตใจของเราให้เข้าใจในธรรม อันสะอาดลึกซึ้งเนี่ยจะนำมาใช้ให้ได้ประโยชน์ อย่างมากทีเดียว พุทธานุสติเมตตาจะอารักขกรรมฐานสี่อย่าง ท่านว่า ชื่อว่าจตุรารักษ์ในเครื่องรักษาสี่อย่าง และวิปัสสนาคือเป็นการพิจารณาวิปัสสนาด้วย เป็นวิปัสสนาภาวนาด้วย จตุรารักษ์ พุทธานุสติหนึ่งเมตตาหนึ่ง อสุภะหนึ่งมรณะหนึ่งสี่อย่าง เรียกว่าเครื่องรักษา ถ้าจิตของบุคคลใดปฏิบัติอยู่ในธรรมสี่อย่างพิจารณาเห็นเข้าใจชัดแต่ เป็นเครื่องรักษาไม่จิตนั้นไม่เสื่อมไม่ตกต่ำ รักษาจิตกุศลจิตไว้ได้เสมอ ตลอดไม่เสื่อม จากกุศลจิต เป็นกำลังของการ สร้างกุศลจิตยิ่งขึ้นไป คำว่ากุศลจิตนั้นไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่ตั้งขึ้นไว้ลอยๆนะ คือสภาพทำจิตของบุคคลให้ฉลาด เรียกว่ากุศล จิตที่ฉลาดที่สามารถ เป็นเครื่องส่องทางให้ได้ถูกทางได้ให้ตรงทางได้รู้จักเลือก ขัดเลือกของแท้ของปลอม แล้วก็เห็นประโยชน์ของความดีที่เป็นพลัง ให้เรามีความเพียรพยายามให้บรรลุถึงธรรมอันสูงเรียกอกุศลจิต ความฉลาดของจิตนี้ด้วยอำนาจแห่งความเพียรพยายามที่เราสามารถ แสดงออกมาตัดกิเลสได้ตามระดับดับสูงต่ำต่ำตามระดับ คนที่ตัดกิเลสอะไรยังไม่ได้เลยความฉลาดก็ยังมีกำลังอ่อน สับสนวุ่นวายยังมีอ่อนมาก เพราะ ทำมีดคือหมายความว่าหั่นอะไรไม่ขาดเลย ตัดอะไรก็ไม่ขาดเลย ที่ตัดขาดได้บ้างก็แปลว่าคมบ้างต้องใช้ เรี่ยวแรงช่วย จึงขาดพอได้ขาดได้บ้าง ผู้ที่ได้ กุศล ฉลาดในกามาวจรกุศล ฉลาดในรูปาวจรกุศล ฉลาดในอรูปาวจรกุศลฉลาดในโลกุตระกุศล ฉลาด ในโลกุตระกุศลเป็นความฉลาดอย่างสูง เป็นแหลมคมสามารถตัด สิ่งขัดขวางได้ ตามกำลังธาตุของมีดแข็งและอ่อน จริงๆตั้งใจฟังจริงตั้งใจปฏิบัติจริง ให้มันเห็นธาตุแท้เนี่ยมันสำคัญมากเพราะมันเกี่ยวกับเรา เกี่ยวกับ ธรรมะกับเราความประโยชน์ของเรา ในชีวิตต่อไปอีกครั้งหน้าที่ผ่านมาแล้วไม่ทราบว่ายาวนานเท่าไหร่ เหลืออีกข้างหน้าที่เราจะต้องหมุนเวียน เป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้ไม่ทราบว่าจะยาวนานเท่าไหร่ ถ้าเราไม่เพียรพยายามให้รู้ขอบเขตของตัวเอง ให้เชื่อมั่นแน่วแน่ในความจริงของตัวเอง เหมือนกับเรา ลงอยู่ในคลื่นมหาสมุทรแล้วก็มองไม่เห็นฝั่งอย่างนั้นนะ ไม่ทราบว่า มันจะพ้นจากความกระทบกระเทือนของภัยในมหาสมุทรได้เมื่อไหร่ ต้องพยายามพอมองเห็นฝั่งก็ยังชั่ว จะมีกำลังใจจะตั้งใจไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ยิ่งไม่เห็นฝั่งแล้วก็หมดกำลังใจ ไม่ทราบว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรหรือไม่ได้ก็เลย ไม่เป็นตัวของตัวเองรับรองตัวเองไม่สามารถรับรองตัวเอง ไม่สามารถรู้ตัวตัวเองได้รับรองตัวเอง เพราะไม่ กำลังของธรรมะน้อยที่จะรู้ได้ธรรมะในธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้นไม่มีที่อื่นที่จะรู้ได้เลย รับรอง 100% จะไปเรียนอย่างอื่นศึกษาอย่างอื่นศาสนาอื่นท่านไม่ได้ชี้เน้นนักถึง เรื่องอย่างนี้นะ มีทางเดียวเท่านั้นเราจะรู้ได้เห็นได้ ถ้าเรามัวแต่เพลิดเพลินอยู่นั่นมันก็ทำให้เนินช้าค่ำเสียก่อน เสียเปรียบอยู่เรื่อยไป คือ ฝึกนิสัยที่เราจะรู้นะ ธรรมะต้องหัดโอปนยิโกน้อมเข้ามาถึงตัวเอง ในสวากขาโตที่พระพุทธเจ้ามีบทหนึ่งที่ควบคุมกำกับที่เน้นชัดว่าโอปนยิโก ถ้าขาดข้อนี้มันก็ธรรมะก็ลอยลมไป ไม่มีประโยชน์แก่ผู้ฟังเท่าที่ควรเลย เพราะฉะนั้นธรรมะข้อนี้ถือว่าสำคัญมาก ถึงแม้ว่าเราจะรู้เห็นภายนอกอย่างไรก็ควรจะน้อมเข้ามา พระพุทธเจ้าได้สติปัญญาสลดสังเวชเพราะเห็นของภายนอกก็มีประโยชน์เหมือนกันถ้ารู้จักน้อมเข้ามา พระองค์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเราเราก็ควร จะน้อมเข้ามาให้มาก นี่อย่าลืมอันนี้ให้เกิดความรู้ตัว เพราะฉะนั้นสรุปใจความแล้วการรู้ตัวจึงเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก สติความระลึกคือระลึกไปได้ข้างนอกก็ได้ข้างนี้ก็ได้แต่ความรู้ตัวนี่ไม่ใช่ไปข้างนอกเสียแล้ว ควบคุมไม่รู้ตัวเราเองนี่ อันนี้เป็นควบคุมที่สำคัญที่สุด ต้องเข้าใจนะ มันเพียงแต่ได้ยินเฉยๆแต่เราไม่เข้าใจไม่ทราบไปจับ ต้นชนปลายไปตรงไหนก็สับสนปฏิบัติก็ไม่มีเบื้องต้นไม่มีเบื้องปลายไม่ทราบอะไร